สวัสดีครับพรวลัย channel อยู่ที่ร้านพรวลัยมาร์ทถูกดีมีมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดต ของในร้านเรานะครับผมว่าจะเหลือมากน้อยเพียงไหน นะครับวันที่สี่ เดือนเก้า หกห้า นะครับผมแล้วก็จะพามาอัปเดตดูยอดขายตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ นะครับผมว่ายอดขายแต่ละวัน จะมากน้อยเพียงไหนนะครับผม เดี๋ยวจะเดินชมรอบๆด้านหน้าก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น ชั้นขนมปัง ก็จะ ว่างๆ
ด้านหน้าก็จะ
ยอดขายวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวแทนยังมา วันนี้ก็ เหมือนเดิมเท่าทุกเท่าเมื่อวานสี่หมื่นกว่าเหมือนเดิมประมาณสี่หมื่นกว่า แต่วันนี้ก็สี่หมื่นเก้า
แต่ของ
เราก็จะได้กับยอด คนละครึ่ง
แต่ของในร้านก็รู้สึกบางตาลง
ของมาวันเสาร์ก็นิดเดียว
สองของมาเมื่อวานนี้
น้อยนิดเดียวแล้ววันนี้หมด บางตัวหมดเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวพาเดินดูในห้องสต็อกหน่อยครับ อันนี้
ยาสีฟันหมด มาดู มาม่า มาม่าก็จะเหลือแค่นี้ ขนม เติมแล้ว แต่ก่อนนะ ลังตรงนี้เต็ม ลังตรงนี้เต็ม
ตรงนี้เปล่าเลย
จะ ดูกว่าจะของจะมาอีกวันพุธ คิดดูให้ดีเด้อใครจะทำถูกดีอ่ะ ไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ดังใจจริงๆค่ะ ดู ไม่มีอะไรเลย ในสต็อกก็ไม่มี เนี่ย นี่โชคดียังอัดมาให้ของคนอื่นเนี่ยไม่มีแล้วไปแวะมาสองร้าน คือเขาขาดตัวเนี่ย เราก็โชคดีที่ขายไอ้นี้ไม่ค่อยได้
ได้อยู่แต่อัดมาเยอะ
เรามีเยอะมันก็ของคนเนี่ยพวกอย่างนี้นะของคอมโพสสไลด์อย่างเงี้ยเหลือแค่นี้ เหลือแค่เนี้ย จะให้เราขายอะไร ก็สมมติที่เขาบ่นเขาด่าให้ถูกดีวันนี้เราคลิปนี้เราก็จะมาด่า <laughs> มาบ่นเห็นไหมโอโม่ซันชายห่อห่อที่เล็กกว่านี้ มันจะมีสองรุ่นหมด แล้ว บีทก็เหลือสองห่อ แค่นี้ คิดดูของในสต็อกมีแค่นี้สองชิ้น มามาให้ลังเขียวทีละสองชิ้นอย่างนี้นะ จักจะขายอะไรต่อไปอีกสองวัน
เราจะคาดไว้แค่สามวัน
ใช่ ถ้าประชารัฐเนี่ยสามวันก็ คนละครึ่งอ่ะ ตอนนี้มันได้สี่วันละ เดี๋ยวจะเริ่มเบาๆลงแล้ว เนี่ยเหลือแค่นี้
เฮลบอยก็ขายดีเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็กระจุงกระจิง มานะ
นั่นขนมก็ บางๆ
ต้องดูตรงนี้ ก็ สามวัน หกหมื่นสี่หมื่นกับ สี่หมื่นเอ็ดก็ประมาณ โอ้ห้าหมื่นแล้ว
ยอดวันนี้ขึ้นมาห้าหมื่น
ยอดสุดท้ายเมื่อกี้ถึงห้าหมื่นแล้ว
นี่ก็จะเป็นพวก พวกน้ำมันนี่ก็ได้ขายดีเหมือนกันนะครับพวก
น้ำมันนี่ก็
ประชารัฐเขาจะมาเอาแล้วก็
ใช่ ถูกกว่า
ส่วนส่วนมากของประชารัฐอ่ะจะมาเอาพวกน้ำมันพวก
มัน
พวกซอสเนี่ย
มันถูกกว่าโลตัส
พวกซอสพวกเครื่องปรุงพวกเครื่องครัวเนี่ย แล้วก็จะเป็นพวกอะไรมั่งนะ
น้ำตาลนั่นแหละพวกเครื่องปรุงพวกนี้แหละ
เออ ของประชารัฐก็จะเอาประมาณนี้แหละ นะครับผม
ถือ บังคับ ปล่อยบังคับ ไอเนี่ย
นี่คือยอดโดยรวม สำหรับยอดขายของเรา
เป็นของเขา
วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะครับผม เดี๋ยวเราดูต่อไปวันที่ห้าที่หก เราก็จะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับผมว่าได้เท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ